สวัสดีจ้าทุกคน นี่ยายเงินจะมา ย้ายดอกผีเสื้อใส่ กระถาง ย้ายจะเป็นแบบเนี้ย แบบนี้ ย้ายตอนเล็กๆนี่ดี เขาจะรากเขาจะได้ เดินสะดวก รากเขาจะได้เดินสะดวกแต่ยังเล็ก ก็จะได้โตไว ถ้าอยู่ในถาดแบบนี้นานๆ ก็จะนาน นานโต เนี่ย ก็เอามือจิ้มๆลงไป ทำการย้ายเลย ดอกผีเสื้อ จะได้โตไว ก็จะเป็นแบบนี้ เงินอยู่ว่างๆก็ทำไปเรื่อย ทำไว้ประดับ ร้าน ร้านกาแฟลูกสาว ถ้ามีคนมาถามซื้อก็จะขาย เนี่ย เดี๋ยวดูการเจริญเติบโตแล้วมีดอกว่าจะ สวยขนาดไหน ประดับก็สวย ขายก็ได้ ต้นเล็กๆอยู่ก็ รีบย้ายเลย แบบนี้ ประดับบ้านก็ได้ ดอกผีเสื้อ สวยๆ
วันนี้จุดแว่นตาชัยเจริญก็มาบริการอยู่ที่วัดหนองจิกวันนี้ก็มาบริการอยู่ที่วัดหนองจิกเองนะครับเริ่มบริการตั้งแต่เก้าโมงไปจนถึงเวลาเที่ยงวันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจก็ไปตรวจวัดสายตากับแว่นตากับจุดแว่นตาชัยเจริญพวกเราได้
อันนี้ ไอ้ดอก อะไรนะเดซี่เด ดอกเดซี่นี่เพาะ ได้สิบวันแล้วยังไม่ออกเลย
วันนี้ก็มาบริการอยู่ที่วัดหนองจิกเริ่มบริการตั้งแต่เก้าโมงไปจนถึงเวลาเที่ยงเท่านั้น
แต่ดอกผีเสื้อนี่ออกไว ย้ายได้แล้ว
สำหรับท่านที่มีปัญหาด้านสายตาต้องใช้บริการแว่นตาในราคาที่ประหยัดก็ไปบริการได้เลยนะครับวันนี้จุดแว่นตา
ซื้อดิน ซื้อดินเพาะมา
วัดหนองจิกเองนะครับเริ่มบริการตั้งแต่เก้าโมงไปจนถึงเวลาเที่ยงเท่านั้นมีโอกาสมีเวลาก็ไปตรวจวัดสายตา ฝากแว่นตากับทีมแว่นตาโชว์พวกเราได้ วันนี้ก็มาบริการอยู่ที่วัดหนองเพียงเริ่มบริการตั้งแต่เก้าโมงไปจนถึงเวลาทุ่มเท่านั้น
ยายเงินปลูกผัก ถ้าเพาะก็ พอเห็นสองใบแล้วยายเงินก็จะรีบ ย้ายออกเลย รากของเขาจะได้เดินสะดวก โตไว ปลูกดอกก็เหมือนกัน ปลูกผักปลูกข้าวโพด เพาะในถาดแล้วก็ได้ใบสองใบแบบนี้ก็รีบย้ายออก จะได้ สมบูรณ์ ลำต้นสมบูรณ์ อยู่ว่าถาดนี้มัน เล็ก นี่ ราก รากออกแล้ว นี่ดอกผีเสื้อนะคะ สีอะไรยายเงินก็ยังไม่รู้เลยดอกผีเสื้อ เพราะว่าลูกชายสั่งซื้อมาให้ปลูก สวยๆออกดอกแล้วสวย ประดับร้านก็สวย ก็จะเป็นแบบนี้ ทำแป๊บเดียว ได้หลายกระถางแล้ว ถ้าเป็นดอกแล้วขายกระถางละยี่สิบจะได้กำไรหรือเปล่าวะ ซื้อกระถางมาใบละเท่าไหร่ไม่รู้ลูกสาวซื้อมา ลองดู ลองดู ว่ามันจะสวย ได้ขายหรือจะสวยไว้ประดับ นี่สองต้นเลย มีกระถางละต้นกับสองต้น นี่ก็จะ เอาขวดเจาะรูแบบนี้ มาลดน้ำ ลดน้ำเลย เดี๋ยวมาติดตามการเจริญเติบโต ของดอกผีเสื้อกับยายเงินนะคะ ว่ามันจะโต ได้ขายหรือได้โชว์ รอลุ้นกันไป เอาไว้ประดับหรือจะเอาไว้ขาย ใส่กระถางละต้นหรือสองต้นดี เดี๋ยวเอาไว้ดูทีหลัง ดูก่อนได้กี่นาที โอ้ ได้ตั้งเก้านาที จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเงินทำต่ออีก ยาวไป สวัสดีจ้า